คุณผู้ชมคะตั้งแต่เดินเข้ามาในแปลงเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยหลายๆจุดนะคะมีการปลูกหอมแดงเยอะมากทีเดียวเดี๋ยวต้องถามพี่นพดลทำไมเขาถึงมีการปลูกหอมแดงกันเยอะล่ะคะ
อันนี้เอาเอาไว้กินตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าหอมแดงเนี่ยเราเราตากแห้งเก็บไว้ได้นาน แล้วเราปลูกเนี่ยครั้งเดียว มันปลูกได้แค่ปีละครั้งเฉพาะหน้าหนาวนะครับ แล้วก็ปลูกครั้งเดียวเนี่ยจะเก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปีทั้งหอมทั้งกระเทียมนะครับ ก็จะปลูกแค่ปีละครั้ง
ปีละครั้งเขาจะเริ่มปลูกกันช่วงไหนหอมแดงพี่
ช่วงตั้งแต่เดือนตุลาครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาแล้วเก็บเกี่ยวได้ตอนไหนคะ
ก็ก็เดือนนี้แหละประมาณเดือนกุมภานะครับจนถึงต้นเดือน
เดือนกุมภา
ต้นเดือนมีนา
แปลว่าอย่างเงี้ยคือใกล้เก็บได้แล้วใช่ไหมพี่
ใกล้แล้วครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการเก็บเก็บออกทั้งหมดนะแล้วก็จะปลูกผักอย่างอื่น
อืม อืม
การดูแลหอมแดงก็แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยดูแลอะไรมาก แค่คอยรดน้ำและถอนหญ้า ซึ่งปลูกครั้งเดียวก็สามารถขายได้ทั้งปี เพราะว่าเก็บไว้ได้นานค่ะ นอกจากจะปลูกหอมแดงและกระเทียมเป็นหลักแล้ว ยังมีพืชผักอื่นๆ ทั้งผักสลัด กะหล่ำปี บรอกโคลี และผักที่ตลาดต้องการด้วยค่ะ
อันนี้เป็นถั่วลิสงครับ เราเราเอาปลูกพักดินนะครับ
อืม
เพราะว่ารอบที่แล้วเราก็ปลูกผักอย่างอื่นไป แล้วตอนนี้ถ้าเราเราปลูกผักชนิดเดียวนานๆเนี่ยดินมันจะเสีย ก็จะเอาถั่วลิสงเนี่ยซึ่งซึ่งในรากเขาจะมีไนโตรเจนเขาก็ มันว่างว่างช่วงที่ไม่ได้เพาะกล้าเขาก็จะเอากระถางเข้ามาเพาะ เพาะเพื่อเอาไปยกยกไปขายที่ตลาดคือยก
ด้วยเหรอคะ
ขายตลาดก็จะมีตลาดที่อำเภอนะครับ ที่เขาเปิดตลาดให้ แล้วก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ วันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับ ขายข้างข้าง อำเภอเลย อยู่ในอำเภอตัวอำเภอ แล้วก็ จะมี ผัก ที่ มีบริษัทเอกชนมารับนะครับ ซึ่งเขาก็จะให้ให้ให้ผักมาว่าเรา เขาอยากได้อะไรนะครับ จะมีอยู่สองสามอย่าง เก็บแบบเหมือนผ่อนเงินตัวเองอ่ะ
อืม
การรวมกลุ่มยังได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชุมชน และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ดูแลในเรื่องของงบประมาณค่ะ
เราต้องการว่าอยากให้กลุ่มนี้นะครับ ได้มีอาชีพทางเลือกที่เป็นการสร้างรายได้เรื่องความมั่นคง นะครับให้ไปตอบโจทย์เรื่องของของคุณภาพชีวิตด้วย แล้วก็ไปสอดคล้องกับเรื่องแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมันจึงมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นโดยสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นนี้มองเห็นจุดนี้ ของการสร้างเครือข่ายของกลุ่มให้เกิดความเข้มแข็งจึงเข้ามาส่งเสริมนะครับอันในการให้กลุ่มเกษตรกรได้ดำเนินการ และประเด็นที่สำคัญตอนนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้วหลังจากเราลงมาทำกิจกรรมทำแผน ตำบลเสร็จเราก็เริ่มมีการต่อยอดในการส่งเสริมเนี่ยและประเด็นเมื่อสักครู่ก็คุยกับทางกลุ่มแล้วว่า เราจะใช้งบของจังหวัดเนี่ยลงมาต่อยอดในการที่จะเอาทำโรงเรือนอย่างที่เราเห็นด้านหน้าเพื่อจะคุมแปลงทุกแปลงนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเขียนโครงการกับทางท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัด